เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งานสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดา ส่งเสริมให้เชี่ยวชาญกิจกรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจริยางามตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวขอมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อเรืองไกลสามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูชาติชัยเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาสำหรับวันนี้ครูก็จะสอนนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ศาสนากับการดำรงชีวิตเรื่องพุทธสาวก ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องราวของพุทธสาวก ครูขออธิบายนักเรียนเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า พุทธสาวกคือใคร พุทธสาวกคือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ แล้วพุทธสาวกที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องราวของพราหมณ์ราธะหรือพระราธะนั่นเอง พราหมณ์ราธะท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในพระนครราชคฤห์นะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยพอท่านอายุมากเข้าพอท่านแก่ชรานักเรียน ปรากฏว่าท่านได้ถูกลูกหลานเนี่ยทอดทิ้งไม่ดูแล ท่านจึงมาอาศัยอยู่ที่วัด ในเวลาต่อมาเนี่ยพราหมณ์ราธะท่านอยากจะบวชท่านก็ไปขออนุญาตบวชกับพระสงฆ์ปรากฏว่าไม่มีพระสงฆ์รูปไหนบวชให้แก่ท่าน ท่านจึงรู้สึกเสียใจและน้อยใจเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมาเนี่ยพระพุทธเจ้าได้เห็นสภาพของพราหมณ์ราธะที่ดูเหมือนน้อยใจเสียใจ พระเจ้าจึงได้ถามกับพระสงฆ์ที่อยู่ในบริเวณนั้นว่าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงว่า มีพระสงฆ์รูปไหนที่ระลึกถึงคุณของพราหมณ์ราธะได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นพระสารีบุตรก็บอกกับพระเจ้าว่า พราหมณ์ราธะตอนสมัยยังหนุ่ม เคยใส่บาตรให้กับข้าพเจ้าหนึ่งทัพพี พระสารีบุตรจึงขอพระเจ้าบวชให้กับพราหมณ์ราธะพระเจ้าก็จึงอนุญาตให้พระสารีบุตรเนี่ยบวชให้กับพราหมณ์ราธะหลังจากที่พราหมณ์ราธะได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว จึงได้ชื่อว่าเป็นพระราธะพระราธะก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยตั้งใจศึกษา ปฏิบัติธรรมด้วยดีมาตลอด พระสงฆ์มาอบรมสั่งสอนพระสงฆ์หลายรูปมาตักเตือนมาให้คำชี้แนะมาให้คำแนะนำต่างๆ พระราธะก็ไม่ถือโกรธไม่ถือเนื้อถือตัวครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระราธะเนี่ยท่านตั้งใจเป็นอย่างมากที่อยากจะบวชนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยพระเจ้าก็ได้ยกย่องให้พระราธะเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายว่าท่านเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องราวในเบื้องต้นของพระราธะต่อมาจะเป็นการเรียนรู้คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวของพระราธะ คุณธรรมที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวของพระราธะมีทั้งหมดอยู่2ข้อ ข้อที่1คือผู้เป็นศิษย์ควรเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่ถือโกรธเมื่อครูอาจารย์ตักเตือนสั่งสอนนะครับ นักเรียนคนไหนที่ตั้งใจเรียนเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูอาจารย์ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย นักเรียนคนนั้นย่อมที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกเรื่องเหมือนกับพราหมณ์ราธะเหมือนกับพระราธะนะครับ ซึ่งการที่เราเชื่อฟังในสิ่งที่พ่อแม่อบรมสอน เรารับฟังในสิ่งที่ครูบาอาจารย์อบรมสอนได้แนะนำนักเรียน ชีวิตของเราย่อมที่จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ในนี้คือข้อที่1ต่อมาเป็นข้อที่2คือคนเราควรรู้จักกตัญญูต่อผู้ที่มีคุณต่อเรา นั่นหมายความว่าเราทุกคนเนี่ยต้องรู้จักสำนึกในพระคุณของบิดามารดาสำนึกในพระคุณของครูอาจารย์สำนึกในพระคุณของผู้ที่มีพระคุณช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับ ดูในเรื่องของพระสารีบุตรเป็นตัวอย่าง ซึ่งท่านได้ระลึกถึงคุณของพราหมณะแม้แต่ข้าวหนึ่งทัพพี ท่านก็ถือว่าต้องตอบแทนพระคุณนะครับ เนื้อหาส่วนนี้ถือได้ว่าเป็นครูธรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราทุกคน นักเรียนทุกคนควรจะนำถือ ควรจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ด้วยที่ว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยรักนักเรียน พ่อแม่ของนักเรียนเนี่ยรักนักเรียนนะครับ รักและดูแลนักเรียนด้วยดีมาตลอด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ และรู้จักตอบแทนพ่อแม่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวของพราหมณะที่ครูได้อธิบายให้เราได้ทราบกัน สำหรับ QR code ที่ปรากฏในสไลด์ที่นักเรียนได้เห็นนี้เป็น QR code ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับนักเรียนนะครับ QR code ภาพแรกคือศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทย สบค มท. QR code ภาพที่ 2 เป็นศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด 2019 เชียงราย QR code ภาพที่ 3 เป็นการศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กับครูเสร็จสิ้นไปแล้ว นักเรียนสามารถสแกนเพื่อศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมประกอบการเรียนรู้ครั้งนี้ได้นะครับ สแกนจาก QR code ที่ครูได้ทำในสไลด์นี้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้านักเรียนต้องการศึกษาและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นักเรียนก็สามารถสแกนภาพที่ครูได้เอาขึ้นในสไลด์นี้นะครับเพื่อติดตามข่าวสารได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และมีวินัยในการเรียนรู้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้ว นักเรียนต้องรู้จักการทบทวนความรู้ และรู้จักการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะครับ ครูขอยุติการสอนไว้แต่เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร